Alkalinity of water สภาพด่างของน้ำ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมารู้จัก alkalinity หรือสภาพด่าง สภาพด่างนะคะ คือความสามารถของสารละลายในการรับไฮโดรเจนค่ะ ที่เกิดจากการที่น้ำมีสารเจือปนจำพวกต่อไปนี้ค่ะ 1. เกลือของกรดอ่อน 2. เกลือของกรดอินทรีย์บางชนิด 3. ที่เกิดจากไบคาร์บอเนตค่ะ pH ที่จุดยุติสำหรับการหาสภาพด่างของตัวอย่างน้ำนะคะ ในการทดลอง สภาพด่างจะอยู่ที่ปริมาณ 500 มิลลิกรัม per ลิตร ในแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ pH ของสารละลายที่จุดยุตินะคะ Total Alkalinity จะอยู่ที่ประมาณ 4.3 ฟีนอฟทาลีน Alkalinity จะอยู่ที่ประมาณ 8.3 ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปริมาณตัวอย่างน้ำทิ้งที่เหมาะสมเพื่อการวิเคราะห์หาค่า Alkalinity ค่ะ ในการทดลองนะคะ เราจะใช้ Alkalinity ของน้ำตัวอย่างอยู่ที่ประมาณ 0 ถึง 500 มิลลิกรัม per ลิตร ในแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ ในความเข้มข้นของกรดซัลฟูริกนะคะ จะอยู่ที่ 0.01 โมลาร์ค่ะ หรือ 0.02 นอร์มอลค่ะ และในปริมาณตัวอย่างน้ำที่ใช้นะคะ เราจะใช้กันอยู่ที่ 100 มิลลิลิตรค่ะ ปริมาตรและวิธีการรักษาสภาพตัวอย่างของน้ำนะคะ พารามิเตอร์ของเราก็คือสภาพด่างค่ะ โดยเราจะเก็บไว้ในขวด 200 มิลลิลิตร และนำไปแช่เย็นที่อุณหภูมิ 4 บวกลบ 2 องศาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเก็บเข้าไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ โดยคอนเทนเนอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นพลาสติก HDPE หรือแก้วนั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราจะพูดถึงอุปกรณ์ค่ะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี Erlenmeyer Flask ขนาด 250 มิลลิลิตร 2 ใบค่ะ ปิเปตขนาดต่างๆ และบิวเลตค่ะ และ pH meter ค่ะ ในน้ำตัวอย่างที่ใช้ในการวิเคราะห์นะคะ เราจะเตรียมน้ำดื่มบรรจุขวด 1 ขวดขนาด 500 มิลลิลิตรค่ะ น้ำกลั่น น้ำผิวดินที่ได้จากสระหน้ามหาวิทยาลัย และน้ำเสียจากคลองข้างมหาวิทยาลัยค่ะ สารเคมีนะคะ เราจะใช้ DI water Phenolphthalein indicator Methyl Orange indicator สารละลายมาตรฐานโซเดียมคาร์บอเนต 0.01 โมลาร์หรือ 0.02 นอร์มอลค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นสารละลายมาตรฐานกรดซัลฟูริกเข้มข้น 0.01 โมลาร์หรือ 0.02 นอร์มอลค่ะ
การเตรียมตัวอย่างน้ำนะคะ เราจะเริ่มจากการพับกระดาษกรองสำหรับกรองตะกอนก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำกระดาษกรองที่พับแล้วนะคะ ใส่ลงในกรวยแก้วค่ะ และทำการกรองน้ำตัวอย่าง จากนั้นให้พักน้ำตัวอย่างทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ในการเตรียมบิวเรตสำหรับการไทเทรตนะคะ เราจะเริ่มจากการกลั้วบิวเรตด้วยน้ำกลั่น และกรดซัลฟิวริกตามลำดับค่ะ จากนั้นให้ทำการบรรจุกรดซัลฟิวริก 0.02 N ลงในบิวเรตและทำการไล่อากาศออกจากบิวเรตให้หมดค่ะ ต่อไปจะเป็นการเตรียม blank เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบ โดยเริ่มจากการกลั้วปิเปตด้วยน้ำกลั่น 1-2 ครั้ง จากนั้นปิเปตน้ำกลั่นลงในขวดลูกชมพู่ขนาด 250 มิลลิลิตรทั้ง 2 ใบ และทำการหยดกรดซัลฟิวริกจำนวน 1 หยดลงในขวดลูกชมพู่ทั้ง 2 ใบ จากนั้นให้เติมฟีนอฟทาลีนจำนวน 3 หยดลงในขวดที่ 1 ซึ่งจะได้สารละลายสีชมพูอ่อน และเติมเมทิลออเรนจ์จำนวน 3 หยดลงในขวดที่ 2 ซึ่งจะได้สารละลายสีเหลือง ต่อไปให้นำขวดที่ 1 และขวดที่ 2 มาทำการไทเทรตด้วยกรดซัลฟิวริก 0.02 N จนสารละลายเปลี่ยนสี และบันทึกปริมาตรที่ใช้ จากนั้นทำการทดลองโดยใช้น้ำตัวอย่าง โดยกลั้วปิเปตด้วยน้ำตัวอย่างที่กรองไว้ 2-3 ครั้ง จากนั้นปิเปตน้ำตัวอย่าง 100 มิลลิลิตรลงในขวดลูกชมพู่ทั้ง 2 ใบ และหยดกรดซัลฟิวริกจำนวน 1 หยดลงในขวดลูกชมพู่ทั้ง 2 ใบ จากนั้นให้เติมฟีนอฟทาลีนจำนวน 3 หยดลงในขวดที่ 1 ซึ่งจะได้สารละลายสีชมพูอ่อน และเติมเมทิลออเรนจ์จำนวน 3 หยดลงในขวดที่ 2 ซึ่งจะได้สารละลายสีเหลือง ต่อไปให้นำขวดที่ 1 และขวดที่ 2 มาทำการไทเทรตด้วยกรดซัลฟิวริก 0.02 N จนสารละลายเปลี่ยนสี และบันทึกปริมาตรที่ใช้ จากนั้นทำการทดลองซ้ำจนครบทั้ง 3 ตัวอย่างน้ำ จากนั้นบันทึกค่าต่างๆที่วัดได้จากการทดลองเพื่อนำไปคำนวณต่อไป
หลักการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์หาสภาพด่างจะทำการไตเตรตตัวอย่างน้ำด้วยสารละลายมาตรฐานกรดแก่กรดซัลฟิวริกค่ะ ที่แตกตัวให้ไฮโดรเจนสูง จนถึงจุดยุติ 2 จุดนั่นก็คือ จุดยุติที่ pH 8.3 และ pH ที่ 3.7 ค่ะ โดยจะเกิดปฏิกิริยาดังนี้ตามสไลด์เลยค่ะ โดยสารที่ขัดขวางการบอกจุดสมบูรณ์นะคะ ก็คือคลอรีนอิสระในน้ำค่ะ เนื่องจากมีการฟอกสี indicator เราสามารถแก้ไขได้โดยการเติมโซเดียมไทโอซัลเฟตค่ะ ในปริมาณที่น้อยที่สุด สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ